ชื่อว่าเปลวไฟที่ปลายเทียน
เสียงตะโพนปะดิ่งเท่งขึ้นสาธุการ กึกก้องกังวานไปทั่วลานบารมพิธี สิบนิ้ว ประนด จรดลงพื้นธรณี พระแม่วารีลูกทำพิธี เสียงทาย เชิญเทวัน ชั้นฟ้าลงมาสถิต ให้สำริด ดังจิตมุ่งหมาย เชิญนาคา ได้พัดสุธาชลาลัย เชิญนารายณ์ผู้เรืองฤทธา เชิญพรหมผู้ทรงศักดิ์ เชิญทศพักเจ้าลงกา เชิญแม่อุมาเสด็จลงมาสู่แดนกา ดวงชะตา มอบให้ฟ้า ลิขิต กำหนดชีวิต ดังจิตอธิษฐานเทียนเสียง
ขอบคุณซุ้มคุณกุลข้าวเกรียบปากหม้อนะครับ
บันดา ล
เอาเด็กรถมารับของอีกแล้วใครอยู่ใกล้รถบอกให้นิดนึง
อย่าผ่านมากล้ำกลาย
ใครอยู่ใกล้เด็กรถ
เสียงเทียนจง
มารับที่ประชาสัมพันธ์อีกนะครับ
สว่าง
บอกให้นิดนึง
ดังดวงจันทร์ฉายยากแค้นเข็นใจ เทียนเสียงท้ายจงดับ ไป เปลวปลายเทียนรีจวนเจียนจะดับลับลา เกณฑ์ชะตา ไม่ถึงคราสิ้นตักสายแสงเทียนริบหรี่เปล่งรัศมีขึ้นทันใด รุ่งเรืองหรือสิ้นไร อยู่ที่เปลวไฟ ปลายเทียน
ขอบคุณซุ้มของฝากนะครับ ขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยนะฮะที่ร่วมด้วยช่วยกัน ยุ่งนิดไม่เป็นไรนะครับ ขอให้เริ่มต้นปีที่ดี
ดวงชะตา มอบให้ฟ้า ลิ
ขอบคุณซุ้มผู้ช่วยยา
กำหนดชีวิต
ขอบคุณซุ้ม ห่อหมก
ดังจิต
ลุงดำ
อธิษฐา
เฮงๆรวยๆ
น เทียน
นะครับ
เสียงไทย ลุงเป้าไม่มาเหรอ จงบันดาล กำปางบัน อย่าผ่านมากล้ำกลาย เสียงเทียนจงสว่าง ดังดวงจันทรายยากแค้นเข็นใจ เทียนเสียงทายจงดับ ไป เปลวปลายเทียนรีจวนเจียนจะดับลับลา เกณฑ์ชะตา ไม่ถึงคราสิ้นตักสายแสงเทียนริบหรี่เปล่งรัศมีขึ้นทันใด รุ่งเรืองหรือสิ้นไร อยู่ที่เปลวไฟ ปลายเทียน
อ่ะลองลองเพลงเขาเพลงสองคน อ้าว สวัสดีค่ะลุงเป้างดงามใช่ไหมคะ หนูยังไม่ได้ขึ้นค่ะ อันนี้กล้องใคร กล้องใครก็เปิด ไม่รู้
ขอเสียงปรบมือดังๆสักหนึ่งครั้งครับนี่ทีมงานอ้วนสีกับแม่บ้านบุรชัด